เนี่ยกูเห็นแถวๆนี้
อ่าพี่น้องเอาอีกแล้ววันนี้ปปฏิบัติภารกิจอีกแล้ว พกอุปกรณ์มาอีกแล้วเนี่ย
นี่เหรอที่มึงว่าน่ะ
อืม
แล้วลงไปทางไหนวะ
กำลังเดินลงไปหาทางลงไปที่ห้วยนะเพื่อนๆนะดูโอ้น้ำขุ่นรุ่นน่ะ
ก็มันขู่บ่อเดียวเนี่ย
มีคอยเล่นน้ำแล้วอ่ะแต่ว่ามันเห็นอยู่นะข้างในอ่ะ วันนี้มีเด็กน้อยตามมาด้วยมีลิงน้อยมา ซึ่งเป็นลูกชายพี่ชายผมเองนะครับผม แต่อยากตามมาเล่นน้ำด้วยนะ
อะไรเกิดไหนเกิดนู่นเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะบรรยากาศ อ่ะเพื่อนๆสวัสดีครับอยู่กับผม Win เมืองฉอดเช่นเคยนะผมณวันนี้ก็อยู่ห้วยเหมือนเดิมนะเพื่อนๆดู เออนี่มีเด็กน้อยมาด้วยนะผม ซึ่งเป็นลิงน้อยที่เป็น ลูกชายพี่ชายผมนะผม วันนี้เปลี่ยนหลังคาใหม่ด้วยเพื่อนๆตัดผมเพราะมันร้อนมาก วันนี้ผม ใช้ฉมวกจิ๋วที่ผม เคยสอนทำไปนะ มาหาปลาเล็กนะเพื่อนๆนะ แต่ฉมวกใหญ่ก็เอามาแต่ว่าเอามาไว้สำหรับ ไว้ยิงในในน้ำแบบ เขาเรียกว่าที่ขังเยอะๆนะ ส่วนน้ำตื้นๆนี้ปลาเล็กปลาขาวนะผม ผมใช้ตัวนี้ครับผม น่ารักมากเพื่อนๆเนี่ยแม่นด้วยนะ ได้หนึ่งตัวแล้วนะ แต่พี่ชายผมได้สามสี่ตัวแล้ว
ไปไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน บรรยากาศข้างบนนะ อ่านอนยิงอีกแล้วนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าได้ปลาป่ะ
ได้สิ
ได้อีกแล้ว <laughs> อ่ะเอาเด็กน้อยมาใส่ปลาแล้ว
เอาถูกป่ะ นี่ไงขนาดนี้อร่อยบอกให้มึง
อ่าดูดิ โอ้นี่ข้าวไซส์เดิมเลยนะเนี่ยวันนี้ก็มาห้วยเดิมแต่ว่ามาข้างล่างครับผม ไม่ได้ไปข้างบน
ก็เปิดมา
วันนี้มีลิงน้อยมาช่วยด้วย
ตัวนี้แหละชัวหามันได้ไปเคยใช่ปลาก็ไม่เห็น
แต่แต่ว่าบรรยากาศวันนี้น่ากลัวนะอาจจะต้องรีบเพ่นก่อนเวลาเพราะว่ามัน แบบมืดๆนะครับตั้งแต่เช้าแล้ว ฝนมันอาจจะตกอยู่ข้างบนไม่รู้นะ เนี่ยบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆดูน้ำเล็กแค่นี้ก็มีปลานะ ปลาเยอะมากอ่ะ อ่ามันดูคล้ายจุดคราวที่แล้วคลิปที่แล้วนะเพื่อนๆแต่ไม่ใช่นะครับผมนี่จุดจุดใหม่แต่เป็นข้างล่างนะนี่ได้อยู่แล้วเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
นี่ตัวใหญ่ขึ้นจากข้างบนด้วยซ้ำนะปล่อยดิ นี่เพื่อนๆปลาขาวประมาณเนี้ยนะ ปลาสร้อยปลาซิว พี่ชายผมได้หลายตัวเพื่อนๆนะดู ประมาณสามสี่ตัวได้แล้วเนี่ย ใส่ถุงไว้เหมือนเดิม เด็กน้อยขอไปเล่นน้ำข้างบนนู่นนะไปแช่น้ำอยู่ข้างบนนู่น
ไปไหนแล้ววะ
นู่นข้างบนนู่นเลยเดี๋ยวน้ำมือคุณเองนะ โอเคเดี๋ยวใส่ถุงก่อนนะเพื่อนๆนะ